ก็คือบ่กดติดตามอยู่บ่
โอ
ก็บ่ค่อยเบิ่งเพราะว่าเราบ่รู้จักแม่นบ่เราบ่เคยเห็นโดยเราบ่เคยเห็น
้ อื ม บ่เคยเห็นเนาะ
โดยบ่เคยเห็นก็เลยแบบไอติดตามอยู่แต่ว่า แบบบ่ค่อยติดตามปานใดเพราะว่าเราบ่เห็นสินะแบบบ่ค่อย
อืม
บ่เห็นคลิป
รู้จักแม่นบ่
เพิ่นเว้าได้ใดเด้งงเด้ข่อยก็เนาะงงแล้วเนาะติดตามอยู่ว่าบ่ค่อย
งงบ่
โดย
รู้จักปานใด <laughs> เออเว้าง่ายฟังยากเด้เนาะ
โอ้ยเนาะ ติดตามอยู่แต่ว่าบ่เคยเบิ่ง
โดย
เออ
เนี่ยบ่เห็นโทรศัพท์เอาอีกแล้วเนาะ
เอามีอันนี้ก็คือมันก็มีอันนั้นเด้อน้องเด้อ
โดยเข้าใจ
มีเครื่องอยู่เครื่องกินอะไรอยู่ในนี้เด้อ
โดย
ข้าวมีข้าวมีหยังนำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ มีข้าวมาม่าปลากระป๋องปลาแดกแป้งนัว
สบาย
มักเล่นแล้วก็ผักบัว
อืม ปลูกเองเลยเนาะ
โดยแล้วก็ผักสังคูมะเขือมะเผ็ด
เออ เออผู้
มักอิหยังนะวะ
เบี้ยบักพริกบ่นั่นน่ะ
โดยอันนี้ น้องปูสมบีได้สวนน้องค่ะ
เอ อ พี่น้องเอ้ยเนาะ งามเนาะ
โดย
เอองามคือคนปลูกนี่แหละข่อยว่า
ว้า <laughs> เขาให้ดีใจ
<laughs> คนปลูกเอาไอ้ดี เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมาอีกเป็น EP 2เด้อพี่น้องเด้อเนาะยังอยู่ที่บ้านวังคูนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ วังคุณพี่น้องเอ้ยเนาะกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวเนาะหรืออยู่ฝั่งไทยต่างๆประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่แสนอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ยังอยู่ ที่บ้านวังคุณอยู่พี่น้องเนาะทางบ่ทันได้ออกไปพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่าสิ แจกเครื่องให้เบิดก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จั่งสิออกไปพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่าแวะเข้ามาหาทางน้องสุกบ่หรือว่าน้องหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะสาวงามประจำหมู่บ้านนั่นแหละพี่น้องเอ้ย โธ่เนาะ ก็ มาเพิ่นก่อน
อย่าเพิ่งน้อยใจอ่ะ
เออ
คำเดียวสั่นๆเลย
โดยสบายด
สบายดีีเนาะ
เอ้าบ่แสนเจ้าก็มานำข่อยบ่แสน
โอ้มากันแล้วเนาะ
โดยเอาสบายดีเด้อบ่แสนเด้
โดย
ข้อยก็ติดตามเพิ่นคือกันได้นี่น่ะ
อ
บ่ <laughs> คือว่าน้องเคยเบิ่งในไอช่อง YouTube ไอโดย
FC จะเคยเบิ่งบ่ เอ อโดยรู้จักอยู่บ่ว่านี่
ก็คือบ่กดติดตามอยู่บ่
โอ
ก็บ่ค่อ้ยเบิ่งเพราะว่าเราบ่รู้จักแม่นบ่เราบ่เคยเห็นโดยเราบ่เคยเห็น
อื ม บ่เคยเห็นเนาะ
โดยบ่เคยเห็นก็เลยแบบไอติดตามอยู่แต่ว่า แบบบ่ค่อยติดตามปานใดเพราะว่าเราบ่เห็นสินะแบบบ่ค่อย
อืม
บ่เห็นคลิป
รู้จักแม่นบ่
เพิ่นเว้าได้ใดเด้งงเด้ข่อยก็เนาะงงแล้วเนาะติดตามอยู่ว่าบ่ค่อย
งงบ่
โดย
รู้จักปานใด
โอ้ยเนาะ
โดย
ติดตามอยู่แต่ว่าบ่เคยเบิ่ง
เออเว้าง่ายฟังยากเด้เนาะเออ
โดย อ้ายก็คือกัน
ฮะ
อืม
อ้ายก็คือกันโดยเคย
อื ม
ติดตามอยู่แต่บ่ได้เบิ่งคลิป
ไอเคยผ่านๆอยู่แต่ว่าโดยแต่ว่าบ่ฮู้ว่า
อื ม
บ่นะโทรศัพท์ก็มีอยู่กดติดตามเบิ่ง
แม่นไผ
กดเบิ่ง
ดูท่าน เนาะ
บ่มีเน็ตว่าซั่น
<laughs> โอ้อยู่นี่
โอ้จบคือเก่า
เออแบตข่อยเบิดแล้วเนาะ
สัญญาณบ่ค่อยมี
โดยบ่ค่อยแบบไอเวลาเราเล่นโทรศัพท์แม่นบ่บ่ค่อยได้โดย
เออ
อ๋อ
โดย
อื
ก็
ม
โดย
เห็นคลิปน้องเพิ่นแต่แรกๆก็คือเว้าแหล้วเนาะก็เคยเห็นผ่านๆอยู่ก็ตั้งแต่เฮือนหลังนั้นพุ่นล่ะเนาะ
โดย โดย
ผู้ใดเป็นคนแรกที่เข้ามาถ่าย
บ่รัด
น้องบ่าวรัดเนาะ
บ่าวรัด
โดย
อ๋อ
ก็เคยเบิ่งคือกันว่าซั่นกันเนาะแบบ
เออ
โดย
บ่ได้ว่าแบบก็แบบผ่านๆคือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอามีแต่คนผ่านๆ
โดย
เอาเนาะบัดนี้
ฟังเว้านี่
บ่มีแต่คน
อ่า
ก็เบิ่งแบบผ่านๆเนาะแต่ว่าจั่งใดก็
แบบมีคนรู้จัก
โดย จังได๋คือได้ฉายาสาวงามประจำหมู่บ้านเบิดในหมู่บ้านนี่เจ้าผู้เดียวซั่นบ่
<laughs> เออ <chuckles>
บ่ฮู้
เออ
อะก็หลายคนอยู่ได้คนงามแต่ว่าเขาตั้งชื่อเฮาซื่อๆแบบ
โอ้ย
เออ
เขามาทายเฮาเป็นคนแรกเด้
เออ
โอ
โด้
โดย
ย
นั่นแต่ก็สิแม่นอยู่ดอกตั้งแต่เข้ามายังบ่ค่อยเห็นแบบว่าผู้สาวสลิกสแลกปานใดหั้นนะ
โดย
<laughs>
หลายเนาะ
สลิกเลย
โดย
เอ้ยเนาะ
<laughs>
มีแต่คนอายเห็นบ่
มีแต่คนอาย
เออ
โดย
พระเจ้าเด้ซั่น
ข้อยก็อายอยู่แต่ว่าบ่ควรอายเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังเฮาสินะ
เออ
บ่ชงดอกบ่ชงสิอายดอก
โดย
<laughs>
<laughs> แบบ อายหน้อยนึงสินะ
อายหน่อยนึง
อะไรหนึ่งเนาะ
เราบ่เคย
อายหน่อยนึง
เอ
เห็นโดย
เอาหน่อยหนึงว่าซั่นซะ
อ
โดย
อายหน่อยนึงบ่เคยเห็นเพิ่นน่ะ
เออ เอ
โดย
แต่ว่าเว้า
คันว่าคนที่ว่าเราเคยเห็นหรือว่าไอ้คนเราค่อยรู้จักสินะแบบกลัวนี้หน่อยนึง
อ อื
โอ้ขนาดยังบ่ทันรู้จักเด้
ม
โดย
อันนี้น้ำ
ว่าแซ่น
อืม
จิ้มซื่อๆของว่าวนี่
เออต้องได้ขึ้นมาอีกแล้วฉัน
โดย
อ๋อ
รอบหน้ามาได้เนาะให้เพิ่นลึกแนวไว้เนาะเออให้เพิ่นลึกไว้ได้พี่น้องเอ้ย <chuckles> เออ
แล้วจังเว้าหยอกเพิ่นแนมไปแวบเห็น
แม่น
โดย
เล็บเพิ่นดำนาเป็นอยู่บ่น้อวะ
อืม
หากลังใส่
อือ
<laughs> หากก็ใส่มื้อวาน
เพิ่นว่า
เออ
นี้ ไอ้มื้อซืน มื้อไอ้มื้อวันหยังก็หาใส่เล็บ
อืม
2-3มื้อแล้ว
2-3มื้อ
2-3มื้อ
เพราะ
โดย
แล้ว
ว่ามื้อนี้มีงานแม่นบ่
อ
โดย
ตกใจอยู่เข้ามาห้วยงานดองผู้ใดเด้
า
บ่มีไอ้เขาถือศาสนาพระเยซูแม่นบ่เขา
ว่านะ
อืม
ไอ้ เขาหยังเขาคริสเตียนมาหยังอันนะฮะ
อ้าวเจ้าได้ซะ
ข้อยบ่ได้อันนั้นบ่ได้เข้านำเขา
อ๋อ
โดย
เพราะว่าแล้วแต่ละคนเนาะตัวนี้เนาะ
โดยเป็นน้ำไอ้เป็นน้ำจิตน้ำใจเฮา
อืม อื
โดย
โดย
นั่นแหละบ่แสนแนมไปทางนั้นก็อันนั้นก็ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยกันนะน้องเนาะเรื่อง
ม
โดย
ห้องน้ำห้องใน
อืม
ห้องน้ำแล้วก็น้ำแล้วก็ไอ้เรือนห้องน้ำแล้วก็ห้องน้ำมีแต่เขาซอยเบิดเขาว่า
อ๋อ โดย
อื
เขาบ่ได้ซอยน้องบ่มีหยังเลย
ม
ในหมู่บ้านนี่ไผได้รับการช่วยเหลือครั้งแรก
อืม แต่ก่อนนี่อยู่นี่เนาะ
น้อง
น้องเลยบ่อ๋อ
น้องเป็นคนก่อนหมู่เลย
ก่อนหมู่เลยบ่
ได้เรือนหั้นบ่
โดย
เอาวะ
ได้เรือนหั้นน้องได้เรือนเขาว่า
อ๋อ
ไอ้สิเหลือ แบบคือว่าสิเหลือนั้นสิเหลือนี้ก็เข้าก่อนบ่แม่นน้องโดย
อื ม
โดย
โดยๆ
ตั้งใจฟังอยู่เด้น้องเพิ่นเว้านี่เนาะ
อา
<laughs>
เว้าแบบจั่งใดเทื่อก็เข้าใจยากอยู่ว่าแซ่นเนาะ
บ่ โด
ใช้สวน
ย
<laughs>
ผักสวนครัวเจ้าตัวนี้บ่
พู้นโดย
อื
สิไปเบิ่งว่าซา
ม
โอ้ไปเบิ่งก็เล็บงามก็ดอเนาะยันแบบ
เออ
ยันเด็ดผักบ่ได้บ่
ยันคูดยันหยังบ่ได้
ให้เพิ่นพาไปเบิ่งเนาะ
มื้อวานนี้อันนั้นน้องขุดปลูกหมากเพชรมันเล็บมือจนหักเลย
เออเออ
อ๋อใช่
เออ
ได้หักก็ไปใส่
โอ
เออ้
โดยมันก็บ่ได้เป็นหยังดอกเราก็ยังเฮ็ดเวียกได้สินะ
<laughs> เออเนาะ อา
คือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะก็หมู่บ้านนี่ก็มันก็ไกลพอสมควรอยู่ได้กับ
ได้ๆพี่น้อง อืม แม่น
โดย
ทางบ้านบ่าวต้าเนาะ กว่าสิ
โดย
เพื่อสิ
ได้ขึ้น
อ้ายอยู่บ้านใดอ้ายฮะ
มีโอกาสได้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยอ้ายอยู่บ้านใด
ก็
บ้าน จักสิว่าจั่งใดก็ส่ำบ้านเดียวกันแหละกับบ้านอ้ายเตียงเพิ่นหั้นน่ะ
อ่า บ้านเดียวกัน
อ๋อ
น้าอ้ายอยู่บ้านโคกคนละโคกเนาะ
แม่นคนละโคก
อ่า
แต่ก็อยู่เมืองเดียวอันนั้นซะ
อ่า
คนละภาคห้วย
คนละภาคห้วย
บ่อ๋อ
อ่า
อ๋อ
ไก่ป่าบินตกจำไก่บ้านนี่บ่ตก
อ๋อ
จั่งได้บินบ่ฮอดนากะโต
บินบ่ฮอดมันหนักเนาะ
โอ้ยเนาะ
<laughs>
<sighs> พี่น้องเอ้ย
มามา
มาหยังล่ะบัดนี้
ลูกบ่นี่
ให้เอาน้อง
แม่อยากไปช่วยน้า
เออ
อื
ไปอาบน้ำ
โอ้ไปอาบน้ำช่วยน้า
ม โอ้พี่น้องเนาะ
แต่เช้ายังทันฮักกันแล้วแต่งกินจะเอาน้อง
แม่กับลูกเพิ่นเนาะก็
อ๋อ
อ๋อ
ทั้งแม่ก็ยัง
อันนั้นแต่ว่าจะคือแม่สาวมีนานี่เดะ
เออยังสาวอยู่เนาะ เนาะ
เออเดี๋ยวนี้แหละสาวมี
เอ
อันเดียวกันเลย
นากับแม่เพิ่นน่ะ
อ
ข้อยว่า
อันเดียวกัน
เบิ่งผู้นี้แล้วจบผู้นั้นเลย
เออ โดย แบบได้ซะทั้งใช้ครอบครัวเจ้านี่
มี
อัน
แม่แล้วก็น้องน้องค่อยไปเรียนบ่มี
พ่อเด้ซะ อื
เอ้า
ม
โดย
คือว่า
เพิ่นไปไสพ่อ
พ่อแม่ปะกันตั้งแต่น้อง6 ปี
อ๋อ
โดย
อ๋อ
ตั้งแต่ผู้นี้6ปีบัดผู้นี้เด้
ผู้นี้หั้นคือว่าน่ะผิดพลาดแม่นบ่
อื
โอ้
โดย
พระ
ม
ผิดพลาดทางด้านการเทคนิคหน่อยหนึ่ง
<laughs> เทคนิค
<laughs>
โดย
โอ้ยแต่เพิ่นเป็นตาแพงก็ดอแต่ม่ำอยู่
<laughs> อาเนาะพี่น้องเอ้ย
เบิ่งกล้องเลยนะ
ผู้ชายบ่ผู้ชายบ่
ได้อีกเดือนแล้วนี่
โดยผู้ชาย
อ๋ออาๆๆอา
อื ม
ได้จักเดือนแล้ว
ใกล้สิฮอดสี่ไอ้5เดือนแล้ว
อา
หากำลัง4เดือนปลาย
โดยกำลัง4เดือนปลาย
ป๊า ดโธ่
อืม
เฮ็ดอันลั่นอยู่
โดย
โพดโพเนาะ
เนาะ
แก็บเป็นแก๊บ
<laughs> อา
พอแล้วก็นอนเรือนหลังนั้นน่ะใช้เวลาจักปีนางนั่นน่ะ
อยู่ในเรือนหลังนั้น
จักลืมแล้ว
ลืมแล้ว
โดย
เออฝน
อ
อ๋อ
ตกฝนหยังมาตอนนั้นนี่รั่วสาดบ่ได้เนาะน้อง
า
โดยแม่นหัว
เนาะ เออ
เบิ่งเสาเรือนเพิ่นก็โอ้ยเนาะ
เฮาไอ้เฮา ไป ไปอยู่เรือนเขาเจ้าสินะเวลาฝนตกยามฤดูฝนตกแม่นบ่
อาๆก็อยู่เรือนเพิ่นบัดนี้
ยามฝนยามฝนน่ะไปอยู่เรือน
โดยเราไปลี้ฝนแม่นบ่เราย้านลมโดย
อืม อื
เรือนเราหั้น
ม
โอ้อันนั้นมีหยังสิก็ข้างหัวหั้นมันหักเบิดแล้ว
อืม
อืม
โดยบุญแต่ว่าน้องอันนั้นมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาช่วยเหลือสินะคันว่าบ่
โอ
เออ
มีตายเลยเนาะค่ะ
้
โอ้เนาะ
โดย
แต่ก็เว้าขออนุญาตนำพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็ว่าเรือนก็บ่ว่าเรือนได้เสาก็เฮาแขนเนาะบ่แซน
โดย
<laughs>
แต่ว่าคือหลังนั้นหั้นนะ
เอ้ ยเนาะ
โดยคือว่า
พี่น้องเอ้ยชมน้องเพิ่นย้านอยู่เดะ
โดย
แม่นๆ
แต่ว่าทางนี้น่ะ
คันว่าบ่ได้ฮักบ่ได้ปลูกบ่ได้กินมีหยังหั้นก็น้องบ่ได้ย้านดอกแต่เรา
เสาก็บ่ได้ใหญ่คือว่าหั้นนะ
อืม
อ๋อ
ก็อยู่แบบนั้น
คือบ่ไปตัดไม้มาใส่ใหม่ซั้นตอนนั้น
ปกติ
อืม
ตอนนั้นหั้น ตอนนั้นหั้นบ่มีเวลาบ่มีเวลาอยู่เรือนเลย
อ๋อ
อ๋อ
โดย
เป็นจั่งใดไปไส
ไปรับจ้าง
ไปรับจ้าง
โดย
<laughs>
เออเว้าแล้วก็เป็นข้าวเป็นน้ำซุมน้องก็ซื้อบ่
โดยซื้อเฮ็ดไร่แหน่ซื้อแหน่คันว่าเราบ่ได้เฮ็ดไร่เราก็บ่กุ้มแม่นบ่เฮ็ดไร่ก็บ่ได้กุ้มไอ้
อา อืม โดย
เราได้หั้น2-3ซอบแม่นบ่ให้เราหน่อยหนึ่งเพราะว่าขอเฮ็ดนำเขาเจ้า เพราะว่าไอ้เขาให้แบบ
อืม
คือว่าหั้นแหละเนาะให้เขาให้แม่นบ่แบบคือว่าแบบ
ให้เข้าให้
เขาหันให้ทางให้เขาหัน้โดย
โอ
พอแล้วก็คือ
<laughs>
เขาให้
เออ
ข่อยนี่
ทางให้
แบบน้องหัน
ไปทางให้เจ้าว่าได้ว่าแล้ว
เออ
โดย
ก็ได้
อืม
บ่แม่น
เอ้า
เออ
แบบหมายความว่าน้องหมายความแต่ว่าน้องหันเว้าภาษาลาวบ่ค่อยได้
อยู่
เอ
โอ้
โดย
อ
แบบบ่หมายความว่าอ้ายกับน้องเนาะอันอ้ายผู้นี้หันปั้นให้น้องทางสินะ
อ๋อ
ปั่น
ปั้นปลา
ความหมาย
ปั่น
ความหมาย
เว้า
ป้า
คือ
ง่าย
ปันดอน
แสดง
เออ
ความหมาย
ว่าข่อยเว้า
ๆ
คือ
ถูกแล้ว
น้องเพิ่นเว้าน่ะ
ความหมายถูกแล้ว
เพิ่นให้ทางให้
อ่า
อ่า
โดย
แบบบ่ได้จ้างแบบปั่นให้ทางให้เฮ็ด
เออเออปานให้เออความหมายว่าซั่น
โดย โอ้ยสุดยอด
เออ เออ
บัดนี้
ปั่นให้เฮ็ด
คือสมมุติว่าข้อยเป็นเจ้าของให้ข้อยปันให้น้องเพิ่น
ได้เข้ามาปันกัน
เออ
ถางเออ
เอาเจ้าเฮ็
โดย
แบบนั้น
ดจั่งใดก็เฮ็ดไปเลย
กับหน่อยนึง
เออ
หน่อยนึง
ต้องมีมือมีหยังไปนำพร้อมได้พี่น้อง
<laughs> เอาเนาะมันต้องอธิบายไปนำเนาะ
สิเห็นภาพเลยเดะ
โดย
อ่า
แบบเคย
<laughs>
โอ้ย
เนาะอ่ะ
ต้อง เข้าใจกันยากแน่หน่อยนึง
โดย
<laughs>
แต่ว่ารอบสองคือสิเข้าใจกันสบาย
แม่น
น้อง
อยู่
เออ
หันแบบว่าภาษาแบบเว้าภาษาลาวบ่ค่อยได้โดย
แบบชนเผ่าผู้ไทยเด้อนี่เนาะ
อืม
บ่น้องนี่อันนั้น
เอ้าเจ้าคนทางใดซั้น
ข้อยคนลาวเทิง
อืมเว้าภาษา
โอ้ชนเผ่า
อ๋อ
ลาวเทิงเลย
ลาวเทิง
อ่า
แต่ว่า ก็มีบางคนบางหลังคาเป็นทางชนเผ่าผู้ไทยนำ
โดย
ไทย
โดย
อันนี้คือบ้านตั้งใหม่
แต่น้องนี่หันแบบแม่ก็ลาวเทิงพ่อก็ลาวเทิงเนาะ
อืม
อย่างเช่นเรือนนี่เพิ่นเอิ้นจั่งใดทางนี้
ก็เลย ดง
ซำดง
ดง
โดยภาษาน้องเด้
ซำเรือนใหญ่เด้ โดย
ดงกูด
อ๋อคือ
ดงกูด
โดย
โดย
ไผเด้
อืม
ไผ่
ไผไหม้นี่ไผ
อืม
อ๋ออุยการ
อุ๊ยกา
อื
โดย
มโดยโดย
กระปูเด้
กะตะปูคือกัน
อ๋อกบเด้ซะ
<laughs>
กบ
กบ
อะเจาะ
เจาะ
โอ้
โอ้
แบบเดียวกันซะกับบ้าน
แบบเดียวกัน
เออ
เอื้อยเวียง
เออ
อาเจาะ
เจาะ
โดยโดย
หน่อไม้เด้ซะ
อ่า
ฮะ
หน่อไม้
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 อันเดียวกันเนาะ
บาง
พี่นุตันเถอะเป
อืม
โอเคลุงพ่อ
น่ะบ่จักติ
อันนั้น
แหน่
บัดนี้
แหน
เอ่
บัดนี้ขาดตอนแล้วเฮา
อ
บ่
แปลเบิ่งดูล่ะบาดนี้
<laughs>
เออจ้ะ
เนาะว่าแล้วก็ไปมาแต่โดนอยากเห็นสวนเพิ่นน่ะได้นี่
อ่า อ่า
เนาะ
อัน อ่า
เบไอ้เนาะอุดีเนี่ยเบ
จั่งใด
โน
เบิดในหมู่บ้านเพิ่นนี่
ไอ้แม่อุดี
ครอบครัวใดเนี่ยที่แบบ
ไป
ขาดแคลนสุดๆเลยน่ะ แบบข้าวเรื่องข้าวเรื่องน้ำนั่นเด้อ หรือว่า
ไผก็ขาดเบิดหั้นแหละ
หรือว่าถือว่าขาดไปเลยบ่นี่น่ะ
โดย
ต้องเฮ็ดแบบชุดยังชีพมาแบบคือเขาอ้ายเพิ่นเลยซั้นเนาะแบบ
อ๋อ อ๋อ
มาแล้ว ให้แบบทุกครอบครัวเลย
จับให้จำให้เลย
อาๆบ่ก่อนสิ
แบบ ก็เป็นนำผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้เนาะเพิ่นฝากอยากให้เฮือนนั้นบ่หรือว่าอยากให้เบิดหมู่บ้านก็
เอ่อ
อืม
ตามใจเพิ่น
เอ่ อ
โดย
บ่พอดีทาง อ่า บ่าวก็มีอยู่ชุดยังชีพแต่ว่ามามีบ่หลายเนาะ
แม่
เนาะ
โดย
น
มีบ่หลาย
มีบ่หลายก็บ่เป็นหยัง
อ่
ๆยัง
เฮาก็มอบ
า
อีกประมาณจักชุดก็ว่าแสนเพราะว่า
คนที่แบบ
ยังสี่นะ
ยังสี่ชุด
เราก็อยากคัดเลือกที่ว่าแบบครอบครัวที่ว่าแบบ
อยู่ที่
อ
สุดๆหั้นนะเนาะ
ร้อย
า
โด
ขาดเคิน
ย
ยังอยู่สี่
กว่าหมู่ว่าซั่นซะ
อยู่สี่
กับมีเสื้อผ้าในถุงหนึ่งอะ
ขัดเคินแฮงก็น้องก็อยากเว้าง่ายๆว่าก็บ่มีไผขัดเคินแฮงเขาว่าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
อืม อื ม
โดยไผก็คือกันเบิดหั้นแหละ
อา
น้องขนาดน้องก็ยังคือกันค่ะเวลาเราบ่มีข้าวบ่มีน้ำบ่เราไปรับเจาะไปรับจ้างไปขายนั่นไปขายนี่โดยไปขายนั่นไปขายนี่
อาๆๆ อา อา
อืม
โดย
อา
นั่นแหละ
แต่ก็คือเว้าแล้วเนาะเบิ่ง เท่าที่ว่าต้าลงไปถามเพื่อนหลังนั้นแล้วก็ว่า เติบหนึ่งอยู่นะแล้วก็ลูกน้อยๆนะผู้
อืม
เนาะ
หัวแดงๆอีพิงอีพิง
บ่ก็มีอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าก็สิอัน
เบิ่งครอบครัวใดที่ว่า
ซั่นก็สิเอาให้ทางน้องเพิ่นอยู่ต้อนน้องเพิ่นอยู่จักชุดหนึ่งเนาะ
ชุดหนึ่งเนาะแล้วก็เบิ่งต่อไปว่าครอบครัวใดสมมา
อา แม่นๆๆ
แต่ครอบครัวนี่เพิ่นก็บ่อยู่บ่
พาควรก็ให้
อา
น้องล่ะคือว่าเห็นอันมีลูกน้อยได้เบิ่งมีรถหั้นนะ
อา
แม่นบ่ครอบครัวไผอะ
<chuckles>
ไปไหมสบตา
ไปซั้นเนาะไปย่างเจ้าย่างไปเอาไป
ไปเบิ่ง
ข้อยอุ้มน้องเลยบ่
เพราะว่า บ่เป็นหยังมัน ถุงบ่ใหญ่ปานใดอะนะ
อ่า
เลย
ไป
ไป
อยากให้น้องเพิ่นจักชุดหนึ่ง
แต่ว่า
โทรศัพท์เจ้าเด้อเนาะใจเขาเจ้า
พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
บ่มีไผรักเนาะ
มาจับไป
หือเอาไปโลดเป็นหยังย้านว่า
อ่ะ เอาอันบ่าวขอไมค์ก่อน
อา
เลย
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
ที่ยาวโพด
อาโธ่เนาะ
เอาไป เอาเครื่องเอาของ
อ่า
ชุดยังชีพว่าซั่นซะ
บ่สิให้ตอนน้องเพิ่นก่อนเนาะจักชุดหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มันก็สิบ่อาจจะบ่อันท่วงบ่ถึงกันดอกเนาะเพราะว่าเราก็
โดย
ก็ต้องขอโทษขออภัย
มีมาบ่หลายพี่น้องเอ้ย
โดยบ่เป็นหยัง
นำหลายๆทั่วนะเนาะบ่
แม่นเพราะว่า
ดอก
แสนเนาะ
ชุดยังชีพน่ะเป็น แบบว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้อะนะ
เขาเฮ็ดหยังน่ะ
และ ฮะ
เขาเฮ็ดหยัง
อ๋อพระอาจารย์เพิ่น แจกขนมบ่
แจกขนม
โดย
พระอาจารย์
แจกเงินบ่เนาะบ่แสนเนาะ
<chuckles> โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นเตรียมมาน่ะมีขนมมีนมแล้วก็เงินเนาะบ่แสนเนาะ
อื มโดยพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเนาะ
จะม่ำอยู่ผู้นี้ก็ได้
อืม เนาะบ่แล้วก็ หลายพอสมควรเนาะอยู่ในหมู่บ้านนี่เนาะ
โดย <laughs> ผู้สาวก็หลายเด้อปานน้องแต่ว่า
อ๋อพี่น้อง ผู้สาวก็หลายบ่
โดย
<laughs>
ผู้สาวก็หลายว่าซั่นบ่แสนเจ้าอยู่นี่เด้อ
เออ ฮะ
ข่อยสิเมื่อข่อยถิ่มเจ้าไว้นี่เด้อข่อยได้ขึ้นมานำเจ้าเรื่อยแหน่ขึ้นไปนำบ่แสนก็เด้อว่าซั่น
อ้าวโอ้ย <laughs> โอ๊ยเนาะช่างว่าแต่ <chuckles>
<laughs> เว้าซื่อๆเด้อเนาะบ่
เออ อาพี่น้อง
โดยเขาว่าบ่ได้แซวลิ้นก็บ่
แสนเนาะ
อืมแม่นๆช่วงนี้บ่เตียงทางทีมงานบ่เตียงมันบ่ได้ขึ้นมาบ่
ม่วน โดย บ่เห็น
อ๋อโดยๆเราสิเปิดรถไล่อยู่บ่เนาะบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ็ดหยังเด้ทางนั้นเนาะ
โดย
อา โอ้
ทางอ้ายเพิ่น
เจ้าเฮ็ดหยัง
ป๊
ก็ยังถ่ายคลิปอยู่เนาะ
อัน
าแม่นบ่อันนั้นเพิ่นก็แจกนมแจกหยังนั่นแหละเนาะ
ขนมแจกเงิน
แจกข้าวต้มขนมนั่นแหละพี่น้องเอ้ย พระอาจารย์เพิ่นมาแต่ฝั่งไทยพู้น
โดย
จังได๋
เมื่อวานนี้น่ะไปฮอดพู้นไปฮอดบ้านเจ้าเคยไป
ไปบ่ ไปเบิ่งบ่
บ่รู้
บ่ครัว อิหยังเกาะครัว อันขัวไม้
หัวเซนะน้อง
ขัวเซนานอง
บ่รู้
บ่ฮู้โอ้
บ่รู้บ่
น้องหั้นบ่เคยไปไสบ่เคยไปไกลคันเวลาเคยแต่ว่าสิโปนก็ยังไปบ่ฮอดแม่หยังจั่งซี้นะโดย
อืมส่วนหลายก็มีแต่อยู่ในบ้านนี้เนาะ
โดย
บ่ค่อยได้ไปทางใด
ไปโปนสิโปนมีแต่ว่าเราไปซื้อสบู่
อา
ไปได้บ่
ไปซื้อ
สิ
บัดนี้เนาะ
เบิ่งก่อนบางเทื่อมันน่าจะบ่ได้จักเนาะ
บ่ได้ดอก
ไม่อย่างแล้ว
บ่ได้บ่
ได้ซ้ำเนาะว่าเสียเนาะ
ฮะ บ่ได้เพราะว่าอ้ายเพิ่น <laughs> โดย
โอเคเนาะบัดนี้
ได้บ่
ยังใส่บ่เป็นอยู่ บ่น่ะมือผ่านคือบ่ว่าแท้
อืม อ่ะมาเวียดจับอันนี้
โอ้
โอ้มีทั้งมีหลายอย่างเลยดีเด้
มาตู้มาตู้ไอ้ลีเจ้าเนาะ
เนาะ
บ่ได้อย่างน้องอุ้มน้อง
อันนี้ เป็นเสื้อผ้านี่พี่น้องเนาะแต่ว่าก็ ยังสิ เบิ่งก่อนเนาะเดี๋ยวเราสิเอาให้
ไปเรื่อยๆไว้ซั่นซะ
ถ้าว่าคันคือว่าบ่ได้ขึ้นไปทางนั้นก็สิเอาลงนี่เบิดเลยก็ได้
โน่
มันก็อาจสิบ่ทั่วบ่ถึงกันหรอกพี่
ให้น้องเพิ่นก่อนเนาะว่าแสนเนาะ
เบิ่งเดี๋ยวสิแบ่งให้ทั้งน้องชุบเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะต้องแบ่งกันได้พี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งดูเจ้าตัวใดคือแน่ โอ้แขนจับแน่เล่เบิ่งดู
บ่ชุดตัวนี้นะมันยังเป็นผ้าดีอยู่นะ
โอ้โดย
นี่แต่สิ
บ่น้องก็บ่ได้คุยปานนั้น
ฮะ
<laughs> น้องเราตกใจแล้วว่าแสน
ตกใจบ่
น้องไม่ตุ้ยปานนั้นแล้วอะ
บ่ได้ตุ้ยปานนั้นบ่
น้องเป็นคนจอย
บ่เป็นชุดแบบเฮาก็ไว้ใส่แบบนั้นนะ ไปนอนให้หยังก็ได้เนาะนี่กับเสื้อนี่บ่แม่นเสื้อเด้อนี่มันเป็นส่งบ่เด้อ
โดย โอ้
เสื้อบ่ได้บ่จักเสื้อเนาะ
อ๋อ
เออมีแต่ส่งเลยบ่เวีย
โดยเอ้า
บ่เป็นหยังเนาะเอานี่ก็ได้
บ่เป็นหยังดอก
มีแต่ว่าไผใช้ได้ก็เอาผู้นั้นใช้
โดย
อึ๊บนี่เด้น้อง
โดย
เด้อ
จับบ่ได้
จับบ่ได้บ่ฮะ
จับบ่ได้คือเก่ามีแต่ว่าเจ้าปิดรถแล้วก็เอาไป
โดย
ส่งเพิ่นบ่
โดยเอาไปส่งให้น้องเพิ่น
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะไปซะ
ระวังมันเคาะหัวได้บ่แซน <laughs> ขออนุญาตเด้อเนาะบางเทื่อยืนวิดแล้วปอก
<laughs> เออ ยังหลายอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราเบิ่งก่อนเดี๋ยวสิเอาให้ทยอยให้เนาะมันก็หลายหลายเลยพี่น้องเอ้ยมันก็สิอาจจะบ่ทั่วบ่ถึงกันคือบ่แสนเว้านั่นแหละเนาะ
โดย
ไป อาจสิไปส่งพี่น้องเอ้ย โธ่ หลายเนาะเด็กน้อยหลายเนาะทางบ้านเจ้าเนาะ
ได้ยินแต่ชื่อเนาะบ่แซน
ลายที่สุดที่สุดเลย
เฮือนบัดเฮือนคือจังแบบเฮาแนมไปคือจังห่างๆกันอยู่บ่
โดยหางเขาอยู่แบบดินไผดินมัน
เออ โอ้
ก็ห่างเขาเลย
ฮะ
ดินไผดินมันเขาอยู่
อยู่ดินไผดินมันบ่
โดย
เออ
เพื่อนไผเพื่อนเล่าก็แหละเพื่อนก็ห่างกัน
ส่วนไผส่วนลาวแต่น้องน้องภาษาลาวบ่ค่
เด็กน้องอยู่ผู้นี้ก็ได้เนาะ 4 เดือนเพิ่นว่า
อยได้แต่พวกอ้ายก็บ่ค่อยเข้าใจปานใด
อื ม โดย พี่น้องเอ้ย
ไปนั่งเฝ้าคอกไก่เพิ่นว่าพูดทางนั้น
เจ็บหดแขน
เจ็บแขนเลย
โดย
<laughs>
โตเพิ่นสูงเด้ซั่นนี่เนาะ
เจ้าเป็น ผู้กกบ่
โดยเป็น
ผู้ที่สองผู้นี้บ่
ผู้ที่สองน้องเขาไปเฮียน
อ๋อมีสามคนบ่
โดยสามพี่น้อง
เออ
สามพี่น้อง
สามพี่น้อง
สามพี่น้องพี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่ ว่าแล้วก็ ทางหมู่บ้านเพิ่นนี่ก็ทาง ยูทูบเบอร์ก็หลายๆท่านเพิ่นก็เข้ามาหลายอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มาหลายมาหลายพี่น้องเอ้ย
โอ้
ยังอยู่อยู่เนาะโทรศัพท์เนาะก็เดี๋ยวมาบัดนี้บ่เห็นโทรศัพท์เอาอีกแล้วเนาะ
เอามีอันนี้ก็คือมันก็มีอันนั้นเด้อน้องเด้อ
โดยขอบใจ
มีเครื่องอยู่เครื่องกินอะไรอยู่ในนี้เด้อ
โดย
ข้าวมีข้าวมีหยังนำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ มีข้าวมาม่าปลากระป๋อง ปลาแดกแป้งนัว <laughs>
สบายแต่เราบ่ให้ผู้น้อยๆเนาะซ้ำสิเฮ็ด
เนาะโอ้หน้าเพิ่นแรงเบิดแหละ
ปัวอยู่
เอาไป
<laughs> แม่เพิ่นอันลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดูนะไอ้กังๆไอ้เราไง
<laughs> อายุเท่าไหร่ก่อน
บ่ฮู้
บ่ฮู้
บ่ฮู้บ่ต้าจะให้เพิ่นเลยก็30บ่
อืม
32
จังพ่อ
32
ซ้ำใดก็ได้
ว่าต้าจังว่าคืออันแม่สามีนาเนาะ
เอา 27ซะเนาะบ่แสนเนาะ
โอ้
เว้าหลายบ่
ย
<laughs>
ได้เด้เนาะ
มันหน่อยโพด
น้อยโพดบ่เออ
เลย
เอา
ว่าแต่ทางน้องสุกเพิ่นนี่ซะ
ฮะ
16บ่เจ้าเว้า
โดย
16
เออข้อยยังบ่ได้ถามชื่อเพิ่นเลยน่ะ
16ปี
เจ้าน้องสุกบ่เจ้าน่ะ
โดย
อืมชื่อน้องสุกเนาะ
เบิ่งไปจนเวลานาทีจนยับย่อจอจั่น
บ่
ข้อยยังบ่ได้ถามเลยมาก็เจ้าถามก่อนแหละเนาะ
ยังลืม โดย
เอ
โดย
จังได๋จะบ่เสนบ่อยากเบิ่งบ่สวนผัก
อ
บ่อยากเบิ่งสวนผัก
สวนหญ้าเพิ่น
เอ
น้องสุกบ
อ่ ไปซั่นเนาะไปเบิ่งอยู่หาพี่น้องเอ้ย
โดย
มาเด้อเบิ่งสวนผักเด้อ
เออ เอ
เอิ้นบ่ต้าเบิ่งสวนผักแล้วบัดนี้
อ เออเบิ่งสวนผักเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาบ่ต้าขนมเจ้าจงไว้หยังอันนั้น โอ้หัวใหญ่เด้อเจ้าเด้อ เบิ่งก่อนแล้ว โอ
เออ้เจ้า
สวนผักสวนหญ้าเพิ่นโอ้เฮ็ดที่คักอีหลีเนาะบ่แสนเนาะ
เฮ็ดเองกับมือ
เฮ็ดเองกับมือเลย เออถ้าบ่เฮ็ดที่วันนี้แบ้เข้าได้เนาะ
โดย
เอ
อย่ายุ่งเขา
อ
ยันยุงเข้า
ย้านยุงเข้า
บ่ยอก
เว้าไปแล้วบัดนี้
<laughs> เออ
ซื่อ
ย้านยุงเข้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ
เอ้ย้พู้นน่ะ
หมดน้องก้นแล้ว
เออ
อันนี้คือสวนผักของน้องสุกเพิ่น
โดย
สายหญ้าสาวงามประจำหมู่บ้านพ่อพี่น้องเอ้ย
น้องปลูก
อืม
อันนั้นน้องปลูกมะเขือไปแล้ว
โอ
อื้ม
พริก
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ งามแท้เนาะ กินกับลาบกับก้อยแซ่บปานหยังเด้นี่
มีหลายอย่างอยู่ในสวนน้องค่ะมีผักกาดแล้วก็มักเล่นแล้วก็ผักบัว
เอ อ อืม ปลูกเองเลยเนาะ
โดยแล้วก็ผักชมพ
เออู
มะเขือมะเขือ
เออพู้
มักอิหยังนะวะ
เบี้ยบักพริกบ่นั่นน่ะ
โดยอันนี้
อืมเอ้าว่าเจ้าอันน้ำเด้จ้ะเจ้าเฮ็ดจั่งใดก่อนนี่
หดน้ำแล้วเด้
บ่อันน้ำนี่มีแล้วบ่
มีท้อ
อ๋อมีน้ำอยู่พู้นเนาะเพิ่นเจาะให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย โดย น้องปูสมบีได้สวนน้องค่ะ
เอ อ พี่น้องเอ้ยเนาะ งามเนาะ
โดย
เอองามคือคนปลูกนี่แหละข้อยว่า
ว้า เขาให้ดีใจเลย
<laughs> คนปลูกเอ้าอีดีเนาะอีดีอีดีพี่น้องเอ้ยเนาะอัน
ดีใจ โดย
ผักงามไอ้คนปลูกงามผักก็ต้องงาม <laughs> โธ่
โดย
เอาก็เท่านั้นเด้อเนาะน้องสุกเนาะก็มื้อนี้ก็มีโอกาสพาทางพระอาจารย์เพิ่นขึ้นมาเยี่ยมมายามเบิ่งเนาะ
คือน้องก็ โดย โดย โดย
คือว่าอะไรบ่แซนก็เห็นแต่ในคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมมายามตัวจริงทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดยไปอยู่ในโฮมเด้อ
จื่อไว้เด้อจื่อไว้เด้อ บ่าวแสนเนาะ
คือว่าน้องติดตาม
ติดตามอยู่บ่ใช้
เบิ่งน้องบางเทื่อกับน้องไอ้กด
เบิ่งอยู่หะ
เพราะว่าน้องหันน้องเห็นลายแจ้งหันซับน้องจนค้างน้องก็เลยยกเลิกนะ
โดยโดย
เบิ่งอ้ายบ่ต้องบอกน้องน้องสิพิมพ์เอง
เออพิมพ์มึงอยู่สิถูกอยู่บ่
ยันบ่ออกว่าจัน
<laughs> เออลองพิมพ์มึงดูพี่น้องเอ้ย
ภาษาไทยภาษาลาว
ภาษาไทย
บ่าวหยังก่อน
เอาเจ้าว่าบ่ให้บอก
บ่เสียงเนาะแม่นบ่บ่หยังเขาลืมแล้ว
ฮะ บ่าวแสนบ้านเฮา
บ่าวแสน แสนบ้านเฮา เบิ่งก่อนคำว่าอ้อนี่ก็คือว่าแม่น นี่คือว่าเราติดตามอยู่นะ
ใช่
ใช่หรือเปล่า
เออนี่แหละ
เออ
<laughs> เออนี่แหละ <laughs> ติดตามอยู่เนาะ
บ่แสนบ้านเฮาโดย
เออแต่ว่าติดตามไว้อยู่แต่ว่าทางน้องเพิ่นบ่ค่อยได้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เออ <laughs> เอาดีใจมื้อนี้ก็เนาะที่ว่าได้พบพ้อทางน้องเพิ่นมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มาฮอดเฮือนชานเพิ่นก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็เฮาสิ เลาะเมือบัดนี้น่ะสิได้กลับแล้วบัดนี้ออกจากเมื่อวานนี้ก็สิได้เลาะกลับมื้อเลยบัดนี้น่ะ
โดย โดย โดย
<laughs> เอาผู้ใดโอกาสหน้าเนาะสิขึ้นมาเยี่ยมมายามใหม่เด้อ ถ้าว่ามีเครื่องแจกของแจกก็สิเอาขึ้นมาพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะรู้จัก
โดย โดย
มาก็เป็นเทื่อแรกเลยที่ว่าได้ขึ้นมานี่น่ะ
โดยเทื่อแรกได้เห็นคือกัน
<laughs> อืมโดย
ได้เห็นตัวจริง
<laughs> เป็นจั่งใดตัวจริงกับโทรศัพท์
<laughs> โดยเห็นในโทรศัพท์
ตัวจริงกับโทรศัพท์อันใดดอกกว่ากัน รออยู่บ่
บูเลย <laughs>
บ่รอเลยบ่
ตัวจริงมาก
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเอามาหยอกเนาะมาสิดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
แซวลิ้นสิดอกพี่น้องเอ
เอ อ้
ย
เอาโอเคได้พี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อน้องเด้อ
โดยน้องว่าโดยสบายดีค่ะว่าน้องว่ายังบ่ถูกหรือว่าบ่ถูกหูบ่ถูกไผก็อย่าก็บ่ต้องดราม่าเด้อทุกคนเด้อขอโทษขออภัยนำเพราะว่า
เออ อื ม โดย
น้องหั้นเว้าภาษาลาวบ่ค่อยได้
โดยบ่ค่อยชัดปานใดเนาะ
น้องอาจจะเว้าผิดแหน่ถูกแหน่
อ่า
โดยให้ทุกคนเข้าใจว่าเนาะ
โดย โดย
คันว่าน้องเว้าผิดหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคนเด้อ
โด ยโดยโดย
โดยสบายด
สบายดีีเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางบ่แสนสิได้ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็สิ ทางพระอาจารย์เพิ่นแจกเครื่องแล้วแล้วบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นแจกข้าวต้มขนมนมเนยนำแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวทางบ่แสนก็สิเอาเครื่องนั้นทยอยให้แต่ละครอบครัวไปพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ